นะครับเพราะว่าใบหนึ่งหลายบาทนะครับ กว่าเราจะ บอกบุญพี่น้องชาวนางรองและก็ สาธุชน นะครับ กว่าจะได้มา เราใช้เวลาหาเงินเดือนกว่านะครับ กว่าจะได้ถึงห้าร้อยเก้าใบเพราะฉะนั้นการทำงานนะครับต้องวางแผนให้ดี แล้วก็คุยกันนะครับ อ่าอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะครับหนึ่งใบต่อสี่คนนะครับสี่คนสี่คน
<laughs> บอกแล้วสองร้อยใบแรกอะเร็ว ตอนนี้ตอนนี้
ใจเย็นนะถ้าเกิดล้านะครับ
ประกาศบอก พระวัดแพงบวยออกมาร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับ
ตอนนี้นะครับ พระนะครับลูกศิษย์พระในวัดของวัดใหม่เลไลทองก็มาร่วมยกโลง ถ้าหากว่า พระวัดแพงพวยสนใจอยาก